รากเยอะขนาดนี้ดูดสารอาหารหมดแล้วมั้ง สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับที่อยู่ข้างๆผมตรงนี้ก็คือกระถางหอมแบ่งที่ผมเพาะเอาไว้ปลูกเอาไว้นะครับเป็นไม้ประดับที่อยู่หน้าบ้านแต่ว่ามันสวยมากเลยวันนี้ผมจะเอาหอมแบ่งนี้ไปลงที่แปลงปลูก แล้วก็จะปรุงดินปลูกให้กับกระถางนี้ใหม่ทำไมต้องปรุงดินปลูกและมีวิธีการปรุงอย่างไรไปดูด้วยกันเลยครับผมจะถอนก่อนนะครับ ผมจะเอาไปลงที่แปลงที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับแปลงปลูก โอ้โหดูครับรากเยอะมากๆดูครับ เห็นไหมครับ รากเยอะมากๆเลย รากเยอะมากๆครับ รากเยอะมากขนาดนี้แสดงว่าเขาจะต้องดูดอาหารในกระถางนี้เกือบหมดแล้วครับ เห็นไหมครับดูรากครับ เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเราสมควรที่จะปรุงดินให้กับกระถางนี้ใหม่ เพราะว่าสารอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชถูกดูดกินไปเรียบร้อยแล้วอาจจะเหลือไม่เยอะหรืออาจจะไม่เหลือเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องปรุงดินใหม่ครับโดยการที่ผมจะคนดินข้างล่างขึ้นมานะครับคนดินข้างล่างขึ้นมาข้างบน แบบนี้ครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอานี่เลยครับเป็นปุ๋ยหมักครับ ปุ๋ยหมักผสมลงไป เพียงแค่ใส่ปุ๋ยหมักผสมลงไปแค่นี้เองครับก็จะเป็นการปรุงดินให้กับกระถางนี้ใหม่ได้อย่างดีเลยครับสารอาหารที่อยู่ในปุ๋ยหมัก ก็จะผสมกับดินเก่าที่อยู่ในกระถางนี้ครับนะครับผมคนให้เข้ากัน เราจะต้องปรุงดินใหม่ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนกระถางนะครับ เราเปลี่ยนกระถางเมื่อไหร่เราก็ปรุงดินใหม่เมื่อนั้นครับถ้าเราไม่ปรุงดินใหม่ ดินเก่าอาจจะมีสารอาหารไม่เพียงพอสำหรับพืชที่เราจะปลูกต่อไป พอปรุงเสร็จแล้วผมขุดหลุมเอาไว้นะครับแล้วก็ผมจะไม่ปลูก พืชแบบเดิมลงไปในกระถางเดิมแต่ผมจะปลูกพืชแบบใหม่อันนี้คือสะระแหน่นะครับนี่ครับผมจะปลูกสะระแหน่ลงไป สาเหตุที่ผมไม่ปลูกพืชซ้ำเดิมลงไปนะครับก็เพราะว่าพืชแต่ละชนิดต้องการสารอาหารที่แตกต่างกัน พืชชนิดเดิมที่เราจะปลูกลงไปมันอาจจะต้องการสารอาหารซึ่งมันสารอาหารนั้นพืชอันเก่าที่เราปลูกไปแล้วมันดูดกินไปหมดแล้วนะครับเราก็เลยปลูกพืชชนิดใหม่ลงไปครับ เดี๋ยวผมจะเอาปุ๋ยหมักนะครับโรยไว้ข้างหน้าเพื่อที่จะเป็นอาหารให้กับเขาเพิ่มเข้าไปอีกครับแบบนี้เลย โอเคเสร็จแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปปลูกหอมแบ่งที่แปลงปลูกด้วยกันครับ อันนี้ก็เป็นหอมแบ่งที่ผมย้ายมาจากกระถางมาลงที่แปลงปลูกแปลงนี้ครับ สวยงามเลย สุดยอดเลยครับ ทุกครั้งที่เรานำพืชหรือผักที่เราปลูกในกระถางเนี่ยเอาไปลงดิน เราจะต้องปรุงดินปลูกให้กับกระถางใหม่ครับ เพราะว่าพืชหรือผักเหล่านั้นที่มันอยู่ในกระถางมันดูดสารอาหารไปเกือบจะหมดหรือบางทีก็หมดไปแล้ว เราจะต้องปรุงดินปลูกให้กับเขาใหม่ทุกครั้งครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ